หนึ่งสองสามสี่ห้า こんにちは ไอซ์เดมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ สายเซลฟี่ห้ามพลาดค่ะ
M。
こんにちは ไอซ์เดนะคะ วันนี้ไอซ์ก็อยู่ที่ไฮยาโฮชินั่นเอง เราอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นญี่ปุ่นที่ไม่ไกลเลยนะคะเพราะอยู่ที่พัทยาใต้เท่านั้นเองค่ะ
だけも止めるな。目に見えないもんが怖いと。
วอซิล่านั่นเองค่ะไปเราไปดูสถานที่มุมต่างๆกันเลยนะคะ ที่นี่เป็นร้านถ่ายร้านล้างรถที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพัทยาใต้เลย เพราะว่าเป็นร้านล้างรถที่เป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องวางก่อนเนาะเพราะน้องเกะกะนิดนึง
僕を気にして動けん。大人になれたら子供に戻れん。もう取り
ค่ะนี่ก็จะเป็นมุมหัวจ่ายของปั๊มน้ำมันนั่นเองนี่ก็มาก็มาถ่ายรูปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบพี่เจ้าของร้านกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูมุมต่างๆนั่นเองค่ะ
Let me, let me.
ก่อนเราไปนี่ค่ะมุมแรกจุดรับรถเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเลยป้ายเหลืองๆนี่วัดซิล่านั่นเอง นี่เลย เป็นร้านที่แบบว่าชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นอายคือญี่ปุ่นมากทั้งธงทั้งป้ายทั้งอะไรนะคะ แล้วคือกอซิล่าก็เป็นของญี่ปุ่นไปเราไปหาพี่เจ้าของร้านกันก่อน นี่ค่ะ นี่พี่เจ้าของร้านสุดหล่อของเรานั่นเอง
ครับผม
ก็ร้านนี้มันเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าทำไมถึงทำร้านนี้ขึ้นมาอะไรแบบนี้คะ
ก็จริงๆตั้งใจทำร้าน Wash Zilla แห่งนี้นะครับ ให้เป็นสตูดิโอถ่ายรูปล้างรถ
ค่ะ โห
นะครับ ก็เอาใจคนทุกทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัวคนรักรถต่างๆนะครับ ได้มารวมตัวกันที่นี่ครับ
อืม
อืม
สุดยอดเลยค่ะก็แบบว่าเน้นให้ถ่ายรูปเอาใจวัยรุ่นเอาใจครอบครัวที่มาเที่ยวที่มาแบบอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วคือเห็นใกล้ๆมีคาเฟ่ก็คือล้างล้างรถรอรถก็ไปนั่งได้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ด้วยนะตอนนี้ครับย่านนี้ครับอ่าเป็นใจกลางเมืองพัทยานะครับแล้วก็เป็นย่าน
อืม
hang out แห่งใหม่นะครับ ที่นักท่องเที่ยวนะครับ ชาวพัทยามารวมตัวกันนะครับ มีทั้งกินเที่ยวช็อปเล่นอยู่ในสถานที่เดียวกันก็คือว่า
อ๋อ นี่ก็ที่นี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งเลยที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แน่นอนครับ ใช่ครับผม
อย่าลืมมากันนะครับแล้วก็ล้างรถวิงวับมากดูจากนี่ค่ะ
ครับ
ที่นี่มีให้บริการอะไรบ้างคะ
ก็วอซิล่าของเรานะครับ เราดูแลรักษาความสะอาดนะครับตกแต่งปกป้องรถยนต์ครบรูปแบบนะครับ
อืม
ทั้งงาน coating งาน wrap นะครับ ทั้งภายในภายนอกครบครันเลยครับ อือฮึ
เยี่ยมเลยค่ะ
อือฮึ
แว็บแรกที่รู้สึกเลยนะคะ ก็คือแบบญี่ปุ่นมากเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นแบบริมถนนใช่ไหมพี่แล้วคือแบบขับมาแล้วก็เอ๊ะอะไรมันธงอะไรมันเต็มไปหมดคือญี่ปุ่นมากจริงๆคือขับมาก็เห็นเลยเพราะว่าตรงนี้คือมันเหมือนเป็นแลนด์มาร์คเนาะมันขับมาเห็นเลยสะดุดตาเลยค่ะเป็นร้านวอซิล่าเป็นรูปก็อดซิลล่านะคะนี่เลยนี่
ใช่ครับใช่ครับ
のあたり一面寝て金稼ぐ天才固定賃金で働くバカのさ
ที่สำคัญนะคะมีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปได้เยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่ามีมุมไหนบ้างนะ
賢く生きるより情熱的より損得を気に。
นี่ wallpaper ก็อดซิลล่านั่นเองค่ะนี่อลังการงานสร้างมากเลยนะคะนี่ใหญ่กว่าตัวนุกเป็นสิบเท่า <laughs> แล้วก็มุมที่สองนะคะนี่เลยไม่ได้เล็กนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเดินให้ดูตึงนี่กว้างขวางใหญ่มากและคือธงก็เก๋ไก๋มากๆเลยค่ะแบบว่าต่างๆนานาเกี่ยวกับรถนะคะคนที่ชื่นชอบรถที่ชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่นต้องชอบที่นี่อย่างแน่นอนรับรองเดี๋ยวเราพามาดูที่ล้างรถกันเลยค่ะที่ล้างรถก็คือเก๋ไม่แพ้กันนะคะเพราะว่านี่เลยแล้วเราก็มีรถสุดหล่อ <laughs> หล่อล้างอยู่พอดีแบบพอดีพอดีนะคะทุกคนรถหล่อขนาดนี้เจ้าของจะหล่อขนาดไหนอ้า <laughs> ไปดูกันก่อนนะคะมุมที่สามของเรานี่คือเอาจริงๆตอนเราแบบขับรถเข้าไปล้างใช่ไหมตรงนี้เราก็ถ่ายรูปได้นะนี่เห็นไหมคะโพสได้กว้างขวางมากจะตีลังกาโพสก็ได้นะแต่เกรงใจกระโปรงก็ <laughs> เดินดูได้เลยค่ะเพราะว่าที่นี่คือมันเป็นที่ outdoor เนาะกว้างๆเราสามารถเดินเดินรอรถของเราได้ก็จะเป็นแบบมุมรอรถอะไรอย่างนี้นะคะเป็นที่นั่งหัวใจหัวใจนี้ก็แบบว่าน่ารักอ่ะ <laughs> คุ้นมากเลยก็เราพาเยี่ยมชมที่วัดซิล่าครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับญี่ปุ่นกันแล้วค่ะเมืองไทยร้อนมากเลยอ่ะ <laughs> นี่กลับด้วยรถคันนี้ค่ะป๊าบไปแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมมาล้างรถที่พัทยาใต้ร้านวัดซิล่านะคะรับรองคุณจะไม่ผิดหวังค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะสายเซลฟี่ห้ามพลาดค่ะไปแล้วนะ
Let me, let me, let me.
ก็ มี feeling ที่แบบว่าเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นดีอะครับผม แล้วก็พวกแบบ สะดวกที่มาอะไรพวกเนี้ยครับผม มีรถแบบว่าแบบพวกเราเยอะดีครับผม
อืม
เข้ากับรถด้วยครับบางผมเป็นคนชอบแต่งรถแนวนี้อยู่แล้วครับเราเอารถมาล้างที่เนี่ยก็ได้ถ่ายร้านสวยครับ ออกแนวญี่ปุ่นเหมือนที่รถที่เอามาล้างเลยครับ แล้วก็ได้บางทีเอามาล้างเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปกับที่ร้านก็ชอบชอบครับ เข้าเข้ากับรถด้วยครับร้านนี้โอเค
ที่พัทยามีไหมร้านแบบนี้
ไม่ม
ยังไม่เจอีครับ
อือหือ
ยังไม่มีครับร้านแบบนี้เป็นร้านแรกเลยครับ